แต่แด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 แต่แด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 แฮร์รี่ พอตเตอร์กับสลุงไฟ แป๊บโซ
ตามไฟนั่นนะอีหนาวป่อมันก็จะดีต้มน้ำกินโอวัลตินสักแก้วก็จะเลอละนอนละอีจะหนาวกะบ่หนาวจะห่อนกะบ่ห่อนอากาศตำเหาะตำลมนี่โอ้โหเนี่ยนะกูตึงว่าบัลละออนบัลลุมมาจวนกันกินแล้วทำแล้วมันกินกันนะป้อมน้ำเหลยอีเดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวก่อนพอหน้าบ่ค่อยนะมึงเดินก็จะเต้าจะเต้าอีกับกูก็มาเป็นโดดะนะโมเนี่ยมันมีไหนมันบัลลบไปซ่อนไหนกันมันมาดักบิงอิงวอยตะกี้ยังมาเดียดนั่นกันเศร้าเศร้าเศร้าจะมาหลอนหลังกูไม่ได้นะคะมาทรายงอนกูนี่กูสลบเลยนะคะก็มีกันยายกระปุ้งบัลลังอยู่ตรงบนเฮียนเนี่ยก็อีไปใจสกรรม
ออดแอดออดแอด
ป้อคันไดพายอีกมันลั่นดังอีโมปะตุคันไดปะปองมดอีมันตึงบะจ้าบะก้อยกันก็จะได้ก็ยังมามืดให้มืดขาดอีขอหน้าแข่งกูไปซับกะซี่คันไดก่อนมึง
ออดแอด
คันไดพายไผ่มาลักสาบเสพสาบเสพงูอะสาบเสพงูนะเว้ย
มีผู้เฒ่ามาลักพกฟังอยู่ตังนอกหั้นนะ
เอสพาย
อกตายแม่ง
บานี่ปัดเสียมตายแล้วนะมึง
บบ
ตื่นมาแฮรี่ลูกนึงเข้ามาโอ้ยอีห้าตังมาล้อนลูกเอาสลีไปบุ๊บ
โอ้ยอีห่าโอ้ยอีห่านะโอ้อีเนี่ยมันต้องเหมือนคนบาปคนกรรมนะมาห้องคนลุกนี่อีง่าว
จังป่อมันเว้ยมึงจะไปไหนกันปลาเขาเราคนเดียวอีกไปหาข้างกะมาใจกาอ่ะแถวละมาลุมกันนี่แล้วมึงเอากูมาลุมเกียกอกนี่อีกเนอสองตัวเนออาหารทีทีเนอเหล็กยังก็ว่ามา
เฮลี
อกตายวูดวอดวูดวอดวูดวอดขัดตะวันไปเลยหนึ่งอุ๊บโอ้ยกูกัด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานฤดูหนาว
โอ้นี่มันขายขนมไข่โอ้นี่มันซองูนะโอ้บอลอนะใครนั่งรถบัม
อ่ะนี่เลยติอยู่ติกินของเฮาเข้ามาเลย
โอ้เต้นกันยังไต่อีน้อยเดี๋ยวอยู่กันมาสิเป็นสาวมันจะอยู่กันได้ยังไงกูจะมากินแน่เดี๋ยวแจ็คบามูนี่นะโอ้ก็จะโอ้เปิ่นหญิงเปิ่นใหญ่นะถ้ามาเสียใจสักหน่อยเดี๋ยวแจ็คหมูนี่นะโอ้เปิ่นหูกึดนะโอ้เปิ่นมีลำวงก็อีก